สวัสดีครับพี่น้องครับ เจอผึ้งมิ้มรังหนึ่งครับ รังสวยงามเลยรังนี้ ดูครับผม โอเคครับ ลงควรเอาเลยครับผม มี FC บอกมาครับ โอเคครับ เอาก่อนครับผม ได้แล้วครับผม หัวน้ำยังสวยเลยครับ แต่ว่ารังมีตัวอยู่ครับ นี่ครับผม หัวน้ำหวานเต็มเปี้ยเลยครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ